น้ำ
Very good. Next one.
พูดถามหน่อยเวลาเราแปลตัวแล้วตัว take นี่มันแปลว่า
อ๋อ
take คือ
คำว่า take อะมันมีหลายความหมาย take แปลว่าหยิบเอา อะไรอีกอะ take แปลว่าหยิบ แปลว่าเอา แปลว่า เอาไปก็ได้ แปลว่า เป็นสำนวนก็ได้แบบ take it easy อย่างเงี้ย take it easy ก็คือ ใจเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอะไรอีกดี อ่า มันจะใช้กับ take take a shower take a bath take medicine ก็ได้ take it serious อะไรเงี้ย จริงจังหน่อยอะไรเงี้ย มันมีหลายความหมายเนาะ อืม แต่เราจะใช้คำว่า have a shower ก็ได้ เนาะ อืม โอเค next
ก็ต่อไป
I
get dressed
yeah I get dressed. What does it mean?
get dressed
อืม หรือจะ
ฉันแต่งตัว
Great. Next. Then I have breakfast. อ่ะอ่านเอง
Then
<laughs> sorry.
I have breakfast.
With
ฉันกินข้าว ฉันกินข้าวตอน
yeah อาหารเช้า
ฉันทานข้าวตอนเช้ากับ
ฉันกินอาหารเช้า With my
ครอบครัวของฉัน
อ่ะอย่าลืมอ่านเนาะ ไหนลองอ่านให้จบก่อนแล้วค่อยแปลก็ได้เนาะ หมายถึงว่าอ่านเป็น ประโยคประโยค
I have breakfast with my family.
Very good. Next ต่อเลยค่ะ อ่านแล้วก็ค่อยแปลเนาะ
That's at about seven four forty-five home.
Very good. Yes. What does it mean?
Forty-five.
That's What does it mean? That's
อืมครอบครัวของฉัน
นั่นคือ
ตัด
that แปลว่านั่น is แปลว่าคือ นั่นคือ that's
นั่นคือ
อืม
นั่นคือเวลาตอนเจ็ดประมาณเจ็ดโมงสี่ห้า
เวลาประมาณ Very good. Next one.
ตัว I แล้วก็ตัว early แปลว่า
Leave.
อะ
I leave home. อ๋อ อันนั้นตัว
I leave home at
L ค่ะ อันแรกตัว I อ่ะ อ๋อ มันจะหนาไม่เท่ากันด้วยเนาะ อืม I leave home, yes, at eight o'clock.
Home. I leave home at
At eight o'clock.
eight o'clock. Leave แปลว่าอะไรคะครู
Yes. ออกจาก จากไปก็ได้ ออกจากก็ได้
ฉันโอ้
อืม
ฉันออกจากบ้านตอนแปดโมง
Good. O นี้แบบคำว่า O เนี่ยน่าจะแบบแปลว่าศูนย์แบบศูนย์นาทีนั่นแหละก็คือแปดโมงตรงนั่นแหละ โอเค What else? And
And
catch
ตัวนี้แปลว่าอะไรคะครู
อ่ะอ่านก่อน catch the bus.
คะ Catch the bus.
อ่ะ อ่านก่อนแล้วค่อยแปลเนาะ
Catch แปลว่า
และขึ้นรถ
catch catch
catch catch มีหลายความหมายค่ะ
the bus.
catch แปลว่าคว้าหรือจับ ส่วนสำนวน catch the bus ก็แปลว่า ขึ้นรถบัส อืม
จึงขึ้นรถบัสและขึ้นรถบัส
อืม
ขึ้นรถ
Next หรือ get on the bus ก็ได้เนาะ
I get to
โอเค
school at
อันนี้ก็ไก่ค่ะพี่ I get to school.
ค่ะ I get to school
Yes.
at about ten
Eight.
eight twenty
Yeah what
out
ไม่ค่ะ อันนั้นประโยคใหม่แล้วค่ะ มันมีจุด
อ๋ออ๋อ out class
I get to school at about eight twenty. What does it mean? ฉันถึงถึงค่ะ
ฉันไปโรงเรียนตอน
ถึงไป
ฉันถึง
ไปเราขึ้นรถไปแล้วไงคะ
อ๋อ
ฉันถึงโรงเรียนณเวลาประมาณ
อ๋อฉันถึงโรงเรียน เวลาแปด
ประมาณด้วยค่ะ
ประมาณแปดฉันไปถึงโรงเรียนโรงเรียนประมาณแปดนาฬิกายี่สิบ
ประมาณ Good. Next.
เอาเอาแล้วก็ class แล้วก็อะไรนะครู
Lessons. Our lessons.
เอา lesson เอา lesson lesson แล้วต่อจาก lesson คืออะไรคะครู
Lessons ใส่ s begin ไงคะ Our lessons begin
lesson begin
at eight thirty.
listen แปลว่าอะไรคะครู
Lessons แปลว่าบทเรียนค่ะ
บทเรียนแล้ว begin
อ่ะ แปลให้แล้วค่ะ บรรทัดแรกค่ะ อันนั้นเติม s เพราะว่าประธานเป็นหนึ่งวันเนาะ อันนี้ไม่เติม s เพราะว่าหลายบทเรียน อือฮึ Begin แปลว่าอะไร start
ฉันเข้าคลาส begin
ก็คือชั้นเรียนของเราก็ได้ถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยเนาะ
class
หรือโรงเรียนเริ่มเวลาอะไรคะ
แปดนาฬิกาสามสิบนาที
Yes. Next one.